ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกชื่อว่าอะไรชื่อว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์ อย่างที่ ประธานในงานกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นยังไง เราสำรวมใจอยู่กับกาย อานาปานสติถูกเรียกอย่างว่ากายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกาย การเอาจิตอยู่กับกายจะทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ไม่ประมาท เรียกว่าเรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยฟุ้งไป นะฟุ้งไปในอารมณ์เดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สุขบ้างทุกข์บ้าง ชีวิตเลยมีความทุกข์ สัตว์ทั้งหลายเลยเป็นไปตามอารมณ์ อารมณ์นั่นแหละคือกรรม และกรรมนั่นแหละคือภพ เรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลา เรากำลังสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลา เพราะพระองค์บอกว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิด นั่นคืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้ว และตรงนั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นภพเป็นที่เกิด และตรงนั้นคือมีกรรมแล้ว